ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง มายา บทที่ 28 ถึงบทที่ 30 บทที่ 28 หลังถูกตบถึง2 ครั้ง เฉียวอิ้งฉิงก็ตกใจจนลืมบท กระทั่งเวินหลินยูสั่งคัด คนแรกที่ลุกขึ้นโวยวายก็คือเหลียงจี้ทำบ้าอะไรของเธอน่ะ เหลียงจี้ปรีเข้าไปหากู้เซียงด้วยความโมโห ฉันทำอะไรคะ กู้เซียงทำหน้างง เธอ เฉียวอิ้งฉิง น้ำตาร่วงเป็นสาย กู้เซียงย่อตัวลงนั่ง ขอโทษพี่เฉียวด้วยนะคะ ฉันพลั้งมือไปหน่อย คงเจ็บมากเลยสินะคะ เหตุการณ์เมื่อครู่ ใครดูก็รู้ว่าจงใจไม่ใช่พลั้งมือ เพราะใบหน้าของเฉียวอิ้งฉิง เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเจ็บปวด ใครเขาตบจริงกันล่ะ ไม่เคยเล่นหนังหรือยังไง เหลียงจี้ตะคอก กู้เซียง แกล้งทำหน้าสำนึกผิด ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่เคยเล่นหนังมาก่อน ที่ผ่านมาเป็นแค่ตัวประกอบ เลยไม่รู้ว่าตบไม่ได้ เหลียงจี้จนปัญญาที่จะโต้ตอบ เพราะเป็นอย่างที่อีกฝ่ายว่า เธอเพิ่งแสดงละครเป็นครั้งแรก ทุกอย่างดูใหม่มาก แต่พวกเขาที่เป็นนักแสดงเก่า กลับจงใจทำให้กู้เซียงขายหน้าหลายครั้ง ทว่าเธอไม่เคยตกหลุมพราง หรือทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียว หากไม่รู้ว่าเป็นเด็กใหม่ของหัวเซิน เขายังคิดว่าเธอเป็นนักแสดงเก่าที่เล่นละครมาหลายปีแล้ว เฉียวอิ้งฉิงยกมือขึ้นกุมใบหน้า ซีดปากด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วย เฉียวอิ้งฉิงถาม สิงเซียงเป็นคนมือหนัก ต้องขอโทษด้วยนะคะ วนจิ้งพูดแทรก หลายครั้งที่เล่นงัดข้อด้วยกัน ทำฉันปวดแขน ไม่ก็มือเคล็ดตลอด คุณเฉียวอย่าได้ถือสาเลยนะคะ เจ็บมากเลย เฉียวอิงฉิง ทั้งเจ็บ ทั้งโมโห มือยังคงกุมใบหน้าด้วยท่าทางน่าสงสาร กู้เซียงมองเฉียวอิงฉิงด้วยความอึดอัดใจ ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี แม้แต่วนเหลียนยูก็ยังต้องลูบศีรษะล้านเลียน อย่างปวดตับ กู้เซียง แสดงได้ดี สมจริงมาก แต่คนที่แสดงได้ไม่ดีก็คือเฉียวอิงฉิง อาจเพราะถูกตบฉาดใหญ่จึงทำตัวไม่ถูก ซึ่งความอ่อนแอน่าสงสารนี้ไม่ได้ช่วยให้คนดู มีอารมณ์ร่วมไปกับเธอ แต่สภาพที่คล้ายกับตัวประกอบ เข้าไปทุกทีต่างหาก ที่ทำให้คนดูรู้สึก สงสารปนสมเพชหากให้แสดงอีกรอบ ใบหน้าของเฉียวอิงฉิง จะทนแรงตบไหวหรือ หากกู้เซียงเกิดพลาดพลั้งทำรุนแรงอีกรอบ จะทำยังไง หลังทบทวนอยู่นานวนหลินยูก็ขบกรามแน่น ฉากเมื่อกี้ให้ผ่านแล้วกัน เฉียวอิงฉิงตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เพราะรู้ดีว่ายังแสดงไม่ดีพอ ผู้กำกับใส่ใจทุกรายละเอียดของตัวละครหลัก อย่างเขาควรจะลุกขึ้นปกป้องเธอ ทำไมถึงปล่อยให้ผ่านไปง่ายๆ เซียงเซียง เธอไม่เคยดูทีวีหรอ ไม่มีนักแสดงคนไหนตบจริงหรอกนะ เฉียวอิงฉิงถาม ประโยคนี้ทำเอาทีมงานต้องยกมือถือขึ้น บันทึกเหตุการณ์ ฉันไม่รู้จริงๆนะคะ กู้เสียงก้มหน้าก้มตา แค่คิดว่านักแสดงควรมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทั้งการถูกตบ การต้องเสี่ยงอันตราย ทุกอย่างล้วนทำเพื่อคุณภาพของงาน และความรู้สึกของคนดูเป็นหลัก หากรับไม่ได้ ก็แสดงว่ายังเป็นมืออาชีพไม่พอ ตอนที่พูดประโยคนี้ เธออยู่ในชุดของพระชายา ยังไม่ได้ล้างเครื่องสำอาง สายตาและท่าทางน่าเกรงขามอย่างมาก พูดได้ดี พูดได้ดี ทางรุ่ยปรบมือชื่นชม อุดมการณ์สูงส่ง วิสัยทัศน์ดีเยี่ยม ผมจะคอยจับตาดูคุณนะ เขาพูดด้วยรอยยิ้ม คำพูดสวยหรูของกู้เซียงตบหน้าเฉียวอิงฉิงอย่างแรง ทำให้หลายคนมองว่าเธอไม่ใช่มืออาชีพ แต่ต้องไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บ เฉียวอิงฉิงกลายเป็นผู้เสียเปรียบทันที แม้ไม่รู้ว่าคนทั้งกองถ่ายรู้สึกยังไง แต่ก็ไม่ได้ตำหนิกู้เซียงอีกแล้ว ทุกครั้งเมื่อมีเรื่องบนหลินยู่มักจะชอบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ยิ่งรู้ว่าเฉียวอิงฉิงชอบหาเรื่องดาราหน้าใหม่ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่เข้าข้าง ไม่ว่าใครจะคิดยังไง ฉากนั้นก็สิ้นสุดลงแล้ว เมื่อไม่อาจทำอะไรได้อีก เฉียวอิงฉิงจึงเดินกุมใบหน้าที่บวมช้ำออกจากฉากไป ระหว่างรอเข้าฉากต่อไป กู้เสียงรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว แต่เมื่อเดินออกมาก็ถูกเหลียงจี้ลากเข้าไปในห้องน้ำชายที่ปลอดคน คุณเหลียงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง เหลียงจี้จ้องสาวตรงหน้า ไม่วางตา สวยทั้งหน้ากล้องและหลังกล้อง สวยจนไม่จำเป็นต้องแต่งหน้า เหมือนเกิดมาเพื่อโลดแล่นอยู่บนหน้าจอ สามารถเข้าได้กับทุกคน ทั้งยังวางตัวดี และรู้ประสาการแสดงก็สมบทบาทไร้ที่ติ ผู้หญิงที่หลายๆคนชื่นชม กลับจงใจหาเรื่องแต่เฉียวอิงฉิง อย่างในตอนนี้ก็ไม่ปิดบังแววตาที่สะท้อนความรังเกียจออกมาอย่างโจ่งแจ้ง ไม่รู้ทำไม เขาถึงรู้สึกคุ้นเคยและหงุดหงิดกับแววตานี้ อย่าหาเรื่องเฉียวอิงฉิงอีก เหลียงจี้เตือน กู้เสียงส่งเสียงหัวเราะเยือกเย็น ตั้งแต่ชาติที่แล้วจนถึงชาตินี้ เฉียวอิงฉิงยังเป็นนางในดวงใจของเหลียงจี้ ถึงขั้นยอมทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อตักเตือนดาราหน้าใหม่ เหมือนที่ผ่านมาเธอเป็นคนไม่เจียมตัว พยายามทำลายรักแท้ของพวกเขา พอนึกย้อนดูก็รู้สึกขำปนเศร้า รอยยิ้มเย็นชาของเธอกระตุ้นโทสะในใจของเหลียงจี้ จนถูกเขาบีบไหล่แน่นขึ้น ฟังนะ วงการบันเทิงซับซ้อนกว่าที่เธอคิด อย่านึกว่าตัวเองวิเศษกว่าใคร เฉียวอิงฉิงเป็นคนใจดี แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะใจดีด้วย คุณเหลียงคะ กู้เสียงดันมืออีกฝ่ายออกจากบ่า ฉันก็แค่เล่นตามบท ถ้าคุณไม่พอใจก็ไปบอกนักเขียนให้แก้บทสิ พวกคนมีความสัมพันธ์ ลึกซึ้งอะไรกันฉันไม่สนใจหรอกนะ และไม่เคยหาเรื่องใครด้วย อย่าอินกับบทมากเกินไปสิคะ สายตาเหยียดหยามและน้ำเสียงเย้ยหยันของเธอทำให้เหลียงจี้โกรธจนหน้าถอดสี เธอ ขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงเปิดประตูห้องน้ำก็ดังขึ้น หนวกหูจริงๆ จานหยางโพร่งขึ้น จบบทที่ 28 ค่ะ บทที่ 29 จานหยางก้าวออกมาด้วยท่าทางสบายๆ สีหน้าราบเรียบ แค่เขาเดินออกจากห้องน้ำไปที่อ่างล้างมือก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนเวที เหลียงจี้คิดไม่ถึงว่าจานหยางจะอยู่ที่นี่ด้วย เพราะบทของอีกฝ่ายน้อยมาก แค่3 วันก็ถ่ายหมดแล้ว แต่กลับมากองถ่ายแทบทุกวัน ไม่เบื่อหน่ายกับความยุ่งยากในการแต่งตัว แถมยังอยู่ในชุดองครักษ์สีดำเข้ารูปอีกด้วย หลังล้างมือเสร็จ จานหยางก็เดินผ่านกลาง ระหว่างเหลียงจี้กับกู้เซียง แต่เหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้จึงหันมาบอกกู้เซียงว่า ฉากต่อไปมีบทพูด มาซ้อมด้วยกันหน่อยไหมล่ะ แม้จะพูดกับกู้เซียง แต่สายตากลับจ้องเหลียงจี้ ตั้งแต่รู้จักกันมา จานหยางอ่อนโยนกับเธอเสมอ ทั้งยังให้เกียรติทีมงาน ไม่ว่าใครได้อยู่ใกล้ต่างรู้สึกสบายใจ ช่างไม่เหมือนกับบทบาทในภาพยนตร์ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวบู๊ล้างผลาญ เขามีหุ่นนายแบบ ขนาดเหลียงจี้ที่สูง 180 เซนติเมตร ยังเตี้ยกว่า นอกจากบุคลิกภูมิฐาน อย่างซุปเปอร์สตาร์แล้ว ความสูงยังช่วยเพิ่มความน่ายำเกรงได้อีกด้วย จานหยางก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงอย่างแท้จริง เมื่อครู่ เธอเพิ่งถูกเหลียงจี้เตือน แต่ท่าทางของเขาในตอนนี้กำลังเตือนเหลียงจี้อยู่ นายพูดจบแล้วใช่ไหม จานหยางถามเหลียงจี้ ก่อนจะหันไปทางกู้เซียง เราไปกันเถอะ เมื่อรอคำตอบจากเหลียงจี้ กู้เซียงรีบวิ่งตามจานหยางออกไปทันที พวกเขาเดินออกจากห้องน้ำโดยไม่หันกลับไปมองอีก ปล่อยให้เหลียงจี้ยืนโมโหเพียงลำพัง การออกมาปกป้องกู้เซียงของจานหยางทำให้เขารู้สึกขัดหูขัดตา เหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ขอบคุณมากนะคะ กู้เซียงบอกจานหยาง ไม่เป็นไร เขาตอบ ดูเหมือนคุณจะคอยช่วยฉันตลอดเลย จานหยางช่วยเธอหลายครั้งแล้ว แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่สำหรับดาราหน้าใหม่ เรื่องพวกนี้ส่งผลต่ออนาคตในอาชีพมาก หากตอนนี้เธอคือดาราหน้าใหม่ที่ไร้ประสบการณ์จริงๆ จานหยางก็คือคนที่มีพระคุณอย่างยิ่ง ที่จริงแล้ว จานหยางคล้ายจะพูดบางอย่าง แต่ถูกหวนจิงเข้ามาขัดจังหวะ สิงเซียง ผู้กำกับเวินเรียกน่ะ หลังจากที่เวินหลินยูอธิบายรายละเอียด เกี่ยวกับฉากหลังให้กู้เซียงฟัง จานหยางก็แต่งตัวเสร็จพอดี ฉากนี้คือฉากสุดท้ายของสัปดาห์ จากนี้ก็แค่รอดูกระแสตอบรับ และเรตติ้งหลังออกอากาศในสัปดาห์ต่อไป หลายวันมานี้พวกเขาต้องถ่ายทำจนดึกดื่น กู้เซียงรู้สึกเหนื่อยล้าเหวินจิงจึงปฏิเสธกิจกรรมทั้งหมดของบริษัท เพื่อให้เธอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะหากพักผ่อนไม่เพียงพอ จะส่งผลต่อการถ่ายทำฉากต่อๆไป ตัวอย่างตอนต่อไปถูกเผยแพร่ในคืนวันจันทร์ เป็นวิดีโอความยาว 20 วินาที เพื่อเรียกความสนใจจากคนดู มีฉากที่หมิงอ๋องจูบกับจูจิงฮวนอย่างเร่าร้อน ฉากที่เฉินเมียวตบหน้าจูจิงฮวน และฉากที่เฉินเมียวสั่งให้องครักษ์ไปเอาชีวิตจูจิงฮวน หลังตัวอย่างละครถูกเผยแพร่ก็โด่งดังไปทั่วทั้งโลกโซเชียล เพราะมีทั้งฉากจูบ ฉากตบ และการปรากฏตัวของจานหยาง ก่อนหน้านี้คนดูเห็นฝีมือการแสดงของเฉียวอิงฉิงมาพอสมควร แม้จะถูกกู้เซียงแย่งซีนไปบ้างก็ตาม นานแล้วที่วงการบันเทิงไม่มีดาราหน้าใหม่ ที่เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครขนาดนี้ ทุกครั้งที่วนหลินยูได้สนทนากับกู้เซียง เขาจะเอ่ยปากชมโดยไม่ลังเล โดยรวม เธอคือศิลปินที่ครบเครื่องคนหนึ่ง ต่อให้มีเส้นสายของถังรุยมาเกี่ยวข้อง แต่ความสามารถก็ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ ละครทุกเรื่องสามารถทำให้นักแสดงโด่งดังได้ และครั้งนี้ก็เป็นกู้เซียงในฐานะตัวร้ายหน้าใหม่ ที่สามารถดึงดูดความสนใจจากคนดูได้ ด้วยความสามารถ การที่เธอไม่ปั่นกระแส ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะไม่ปั่นกระแส ในนิยายเฉินเมี่ยว ไม่ได้ถูกจับตามองมากนัก ต่างจากในละครที่เรียกแฟนคลับได้ไม่น้อย ทั้งวันจะมีผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านทางเว่ยป๋อกันต่างๆนานา ซ้ำยังตั้งคำถามด้วยว่า หากนางเอกกับนางร้ายมาเจอกัน ใครจะเด่นกว่ากัน 20 กว่าตอนก่อนหน้านี้ นางเอกกับนางร้ายยังไม่เคยเจอกัน เมื่อถึงคราวที่พวกเธอจะได้ปะทะกันในฉาก ทีมจูจิงฮวน กับทีมเฉินเมียว จึงตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ คืนวันพุธ ครูประจำชั้นไม่อยู่ในห้อง บรรยากาศการเรียนภาคค่ำจึงคึกคัก กว่าปกติ อยากกลับบ้านไปดูละครแล้ว ตู้อยู่หมอบลงบนสมุดการบ้าน คืนนี้จานหยางออกด้วย ตื่นเต้นจัง มีฉากที่จูจิงฮวน ถูกตบด้วยนะ เสี่ยวมินทำหน้าเศร้า สมควรแล้ว ตู้อยู่พูดอย่างไม่ใส่ใจ กล้าเป็นกิ๊กกับสามีของชาวบ้าน ก็ต้องไม่กลัวถูกตบสิ เธอเข้าข้างเฉินเมียว อย่างไม่ลังเล จะบ้าเหรอ เสี่ยวมินตอบกลับด้วยความโมโห จูจิงฮวนเป็นนางเอกนะ เฉินเมียวใจคอโหดเหี้ยมขนาดนั้น สมแล้วที่จบไม่สวย โหดเหี้ยมตรงไหนเหรอ ตูอยู่เถียงกลับ ถูกแย่งสามีก็ต้องแก้แค้นสิ ใครจะยอมง่ายๆ พูดอะไรของเธอ เสี่ยวมินปัดสมุดด้วยความโมโห ขณะกำลังจะมีปากเสียงกัน ครูที่ปรึกษาก็จะโงกหน้าเข้ามาในห้อง ตู้อยู่ก็แย่งยางลบที่เคยให้เสี่ยวมินยืมขึ้นมา หากจะบอกว่าตู้อยู่คือทีมเฉินเมียว ก็ไม่ถูกเสียทีเดียว เพราะเธอคือทีมกู้เซียงที่ทั้งสวยและฝีมือดี ปรากฏตัวทีไร คนดูมีอันถูกสะกดจิตตลอด เธอมั่นใจว่าดาราคนนี้จะต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตอย่างแน่นอน เพียงแต่ต้องใช้เวลาและความสามารถในการพิสูจน์ตัวเอง อีก1 ชั่วโมงก็จะได้กลับไปดูละครที่บ้านแล้ว กดพวกนั้นให้จมดินไปเลยนะกู้เซียง ตู้อยู่คิดในใจ แต่ที่เธอไม่รู้ก็คือผลลัพธ์หลังละครออกอากาศ ซึ่งรุนแรงกว่าที่คิดไว้หลายร้อยเท่า พูดได้คำเดียวว่า เจ๋งมาก จบบทที่ 29 ค่ะ บทที่ 30 ฉีโฮจวน ก็เหมือนกับละครเรื่องอื่นๆที่อาศัยความนิยมของคนดู การใช้ตัวอย่างก็เพื่อรักษากระแสให้คงอยู่ได้นาน ส่วนละครจะยังสามารถดำเนินไปตามประเด็นหลัก โดยไม่ออกนอกลู่นอกทางได้หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลังละครออกอากาศ มักมีการเปลี่ยนบทเล็กน้อย ตามกระแสตอบรับของคนดู หากประสบความสำเร็จก็ถือว่าโชคดี แต่หากไม่ก็อาจจะถูกด่ายับ บนหลินยู่คิดมาตลอดว่า ละครเรื่องฉีโฮจวน จะไม่เป็นเหมือนละครเรื่องอื่นๆ เนื่องจากดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ แต่หลังจากออกอากาศจนถึงตอนนี้คำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตก็ทำให้เขาเปลี่ยนความคิด คู่พระนางที่ควรจะดังเปรี้ยงปร้าง กลับลุ้นไม่ขึ้น ส่วนดาราหน้าใหม่ที่ใช้เส้นสายเข้ามากลับโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน แม้วงการบันเทิงจะให้ความสำคัญกับโอกาส แต่ผลที่ออกมาก็ทำให้วนหลินยูสับสนไม่น้อย ตูอยู่นั่งเรียบร้อยอยู่หน้าจอโทรทัศน์ เพื่อนนักเรียนหญิงที่อยู่ในกลุ่มวีแชทต่างดูละครเรื่องนี้ จากนักเรียนที่มีความสัมพันธ์แบบผิวเผิน ไม่ว่าเด็กเรียนหรือเด็กเกเร ต่างส่งข้อความลงในกลุ่มอย่างสนุกสนาน ทุกสัปดาห์สองแม่ลูกจะดูละคร เรื่องฉีโฮ่จวน ด้วยกันในห้องแอร์เย็นฉ่ำ โดยตู้อยู่จะถัก knitting ไปด้วย ขณะหน้าจอกำลังฉายภาพของเฉินเมียว ที่หลบอยู่หลังพุ่มไม้จ้องมองจูจิงฮวนกับหมิงอ๋องจูบกันอย่างดูดดื่ม ตู้อยู่ก็เริ่มหน้าแดง เป็นละครที่คิดไว้ไม่มีผิด ผู้เป็นแม่พูดไปอย่างไม่สบอารมณ์ ละครทุกวันนี้ลามกขึ้นทุกที เธอเข้าใจว่าวัยรุ่นชอบดูละครพวกนี้ แต่บางคนยังเด็กเกินไป หากไม่มีวุฒิภาวะมากพอ อาจเกิดการเลียนแบบได้ นางเอกก็อายุไม่น้อยแล้ว ทำไมถึงกล้าเล่นฉากแบบนี้ หน้าไม่อาย เฉียวอิงฉิงอายุแค่ 26 ปีเองนะแม่ แม้ตู้อยู่จะอยู่ทีมเฉินเมียว แต่การได้เห็นหนุ่มหล่อสาวสวยกอดจูบกัน ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าชื่นใจ เพราะหลายตอนก่อนหน้า มีแต่ฉากละครที่ไม่สมหวังในความรัก ฉากว่าวิวดำเนินไปได้สักพัก กล้องก็ค่อยๆ เคลื่อนไปยังเฉินเมียว ที่ผ่านมาเธอเล่นเป็นตัวร้าย ได้สมบทบาทมาก แต่ตัวละครที่ไร้สมอง ชอบใช้อารมณ์เหนือเหตุผล งี่เง่าและเผยพิรุธอยู่บ่อยๆ มักมีจุดจบที่น่าเศร้า แฟนละครเรื่องนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เพศที่มีความรู้สึกหลากหลายที่สุดบนโลกใบนี้ ภาพตรงหน้าเผยให้เห็น อากับกิริยาของเฉินเมียว ใบหน้างดงามดั่งภาพวาดซีดเผือด ร่างสั่นไหวเล็กน้อยใต้แสงไฟ แววตาเผยความรู้สึกทั้งเหลือเชื่อ โกรธแค้น และสิ้นหวัง แม้จะมีหน้าจอกั้นกลาง แต่คนดูก็รู้สึกได้ถึงไฟโทสะที่กำลังปะทุอยู่ในใจ สตรีหญิงยโสผู้ปรารถนาจะครอบครองความรักแต่เพียงผู้เดียวมีจิตใจอิจฉาริษยาและโหดเหี้ยมแม้จะงดงามเพียงใดก็สามารถลดตัวลงไปทำเรื่องเลวร้ายได้เพื่อความรักโชคชะตาที่แสนอาภัพของนางทำตู้อยู่รู้สึกสลดใจยังมีตู้หมู่ที่เบือนหน้าหนีพลางส่งเสียงสะอื้นให้เสื้อไหมพรมสีแดงในมือที่ถักไปแล้วครึ่งหนึ่งพันกันยุ่งเหยิงตู้หมู่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสามีของเธอมีชู้ตอนตู้อยู่กำลังสอบเข้ามัธยมปลายหลังจับได้คาหนังคาเขาในโรงแรมเขาก็ออกจากบ้านไปแต่งงานใหม่แล้วไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยตู้อยู่ยังจำภาพที่แม่ของเธอนั่งอยู่ตามลำพังในห้องรับแขกมือสองข้างกอดไหล่ที่สั่นสะท้าน หัวใจแตกสลายเนื่องจากสามีเข้าข้างหญิงอื่น มันคือช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดของตู้อยู่โชคดีที่แม่ของเธอหลุดออกมาจากเรื่องนี้ได้ในเวลาอันสั้นแล้วค่อยๆดีขึ้นอย่างมั่นคงเธอคิดว่าผู้เป็นแม่ลืมความทรงจำเหล่านั้นได้แล้วอาจมีน้ำตาซึมบ้างเวลาที่ดูละครดราม่าแนวครอบครัวแต่ก็ยังสามารถด่าพวกตัวร้ายได้ฉอดๆเป็นเมียน้อยทั้งทีน่าจะสวยกว่านี้หน่อยตู้อยู่ไม่ได้พูดอะไรเพียงก้มหน้าและกุมมืออีกฝ่ายอย่างเงียบๆเหตุการณ์ครั้งนั้นฝังรอยแผลไว้ในใจของตู้หมู่แต่เวลาที่ล่วงเลยมาก็ทำให้เธอสง่างามและอ่อนโยนมากขึ้นพอตั้งสติได้จึงหยิบไหมพรมขึ้นถักด้วยรอยยิ้ม ดาราคนนี้เล่นดีจังเลยเอาซะคนแก่น้ำตาร่วงเผาะๆกู้เซียงแสดงได้ดีอย่างที่อีกฝ่ายบอกจริงๆทุกความเศร้าความสิ้นหวังและความโกรธแค้นล้วนถูกเธอถ่ายทอดออกมาอย่างหมดจดในหัวของตู้หมู่เหลือเพียงความว่างเปล่าเธอย้อนนึกถึงตัวเองในวันนั้นการเจ็บปวดจากความรักทำให้เติบโตภาพฝันที่งดงามแหลกสลาย เหลือเพียงความจริงที่โหดร้าย กับอนาคต ที่จำเป็นต้องตื่นมารับรู้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงดาราหน้าใหม่คนนี้พาเธอย้อนเวลากลับไปในความทรงจำที่ผ่านมานานหลายปีราวกับไม่ใช่หญิงสาวอายุ20ต้นๆคนนี้ชื่อกู้เซียงใช่ไหมตูหมู่ถามลูกสาวใช่ค่ะมีการพูดคุยถึงฉากในวันนี้จนวีแชทแทบระเบิดปัจจุบันมีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพ่อมีชู้แม่หลั่งน้ำตาอย่างเงียบๆซึ่งตู้อยู่ก็เป็นหนึ่งในนั้นทำกลางแฟนละครจะต้องมีแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มากก็น้อยซึ่งฉากนี้ของเฉินเมียวโดนใจพวกเธอแบบสุดๆไม่เพียงแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวเท่านั้นผู้หญิงที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายก็คล้อยตามฉากนี้อย่างเช่นนักเรียนหญิงในกลุ่มวีแชทที่ย้ายมาอยู่ทีมเฉินเมียวเกือบทั้งหมดให้ตายเถอะฉันร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเลยหมิงอ๋องกับจูจิงหวนเขาหน้าด้านซะจริงๆจูบกันจนลิ้นจะผูกโบแล้ว เมื่อไหร่ฉากเอวีใต้ต้นไม้จะจบ เหนียงเหนียงไม่ต้องร้องนะ ฉันจะไปขอให้นักเขียนแก้บทเองชายโฉดหญิงชั่วคู่นี้จะมีความสุขไม่ได้ พอฉันบอกว่าไอ้อ๋องนี่ต้องปัญญาอ่อนแน่เลย เมียตัวเองสวยกว่าตั้งเยอะ ไปตั้งกลุ่มด่าจูจิงฮวนกันดีกว่า เห็นหวังเฟยเหนียงเหนียงร้องไห้และปวดใจแทน พอได้อ่านข้อความในกลุ่มวีแชทตู้อยู่ก็หัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อวานยังแบ่งเป็นทีมเฉินเมี่ยวกับทีมจูจิงฮวนอยู่เลย วันนี้พับกระดานไปแล้วหนึ่งทำให้เห็นว่าทีมของหวังเฟยเหนียงเหนียง ชนะด้วยความสามารถของนักแสดงล้วนๆ ตัวเธอเองยังแอบหมั่นไส้คิดอยากจะให้เฉินเมี่ยวกำจัดจูจิงฮวนให้สิ้นซาก จนลืมไปว่าใครกันแน่ที่เป็นนางเอก ลืมด้วยว่าตอนที่อ่านนิยายเธอเกลียดเฉินเมี่ยวมากกว่าแค่ไหน เนื้อหาในละครห่างจากบทประพันธ์เดิมมาก นางเอกที่ควรจะใส่ซื่อบริสุทธิ์ กลับกลายเป็นหญิงแพทย์สยาในพริบตา ส่วนตัวร้ายแสนอำมหิตก็กลายเป็นคนที่แฟนละครพากันสงสาร ละครเรื่องนี้ต้องการแสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของตัวร้าย จึงมีบทให้แสดงถึงความอำมหิตและเลือดเย็น ในจอปรากฏภาพของเฉินเมียวที่เย่อหยิ่ง ในตาไม่ปรากฏความริษยาหรือโทสะ แต่เป็นแววตาของคนที่ถูกรังแก ดังราชสีห์ที่แม้พ่ายแพ้ ก็ยังสง่างามและน่าเกรงขามอยู่ ความงามของนางยังคงน่าหลงไหล อีกฝ่าย แต่กลับไม่ได้ดูน่ารังเกียจ บุคลิก เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสายตาผู้คนจนแทบจะไม่มีใครอยากจะละสายตา จูจิงฮวน จูจาวหลง สารเลว เพี้ยเพี้ย เสียงตบสองครั้ง เหมือนเสียงลมที่พัดโชยในวันอากาศร้อนอบอ้าว ความอัดอั้นตันใจที่มีมาตลอดคลี่คลายลง คล้ายออกวิ่ง 800 เมตร แล้วได้ดื่มน้ำอัดลมเย็นชื่นใจ เหมือนคนเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ ที่สุดท้ายก็สามารถเปิดฝาโยเกิร์ตออกได้ สะใจจริงๆ ตูอยู่สาบานว่า เธอเห็นสีหน้าสบายอารมณ์ของผู้เป็นแม่ ผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกความรักหักหลัง ยิ่งเป็นคนที่มีลูกด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเจ็บปวดเป็นพิเศษ พวกเธออยากจะเข้าไปตบเมียน้อย และเตะชายชั่วให้สาแก่ใจ ทว่าความเคยชินกับการเป็นคนใจดี จึงมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้ ละครก็คือการเติมเต็มความฝันของผู้หญิงหลายๆคนโดยเฉพาะฉากนี้ ทั้งความน้อยใจ เสียใจ โกรธ โมโห และแค้นเคือง คนดูรู้สึกยังไง ตัวละครก็รู้สึกอย่างนั้น ไม่สาแก่ใจ ก็จะทำให้สาแก่ใจ เกลียดพวกคนชั่ว ก็จะทำลายพวกคนชั่ว ไม่ต้องอาศัยกระแสตอบรับจากคนดู เพราะพฤติกรรมของเฉินเมี่ยวได้พูดแทนพวกเธอแล้ว ฉากปะทะกันของจูจิงฮวนกับเฉินเมี่ยว มีขึ้นเพื่อขอคะแนนความสงสารให้กับนางเอก เพิ่มความเกลียดชังให้กับนางร้าย แต่กลายเป็นฉากเมียหลวงตบหน้าเมียน้อยแทน เรตติ้งยังคงสูงเหมือนที่ผ่านมา และยังคงติดเทรนด์อันดับหนึ่งในเว่ยป๋อ ต่างกันก็แค่อารมณ์ของคนดู ในตอนท้ายเฉินเมี่ยวมององครักษ์เจียงเย่เอ่ยด้วยเสียงเยียบเย็น ข้าจะเอาชีวิตนาง ตู้อยู่เลียนแบบท่าทางของเฉินเมี่ยวด้วยการยิ้มเยาะ แล้วรินนมใส่แก้ว ไปเลยเหนียงเหนียง ไปเอาชีวิตนางสารเลวนั่นกัน แม้จะเป็นความคิดที่ไม่สมเหตุ แต่ฉากตบในคืนนี้ก็โคตรจะสะใจเลย จบบทที่ 30 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ